สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้พี่มาร์ทจะมาแนะนำคีย์บอร์ด Ducky รุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆพี่มาร์ทได้มานานและตั้งแต่ออกใหม่ๆเลย แล้วก็กะว่าจะทำรีวิวนะครับ แล้วก็ โอ้ยไม่ได้ทำสักทีนะ เพราะตัวเนี้ยจริงๆมันมี detail เยอะมากเลยอยากทำหลายอย่างเลยกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เยอะมากแล้วก็ลีลามานานก็เลยไม่ทำสักที <laughs> วันนี้ได้โอกาสดีนะครับพี่มาร์ทก็มาทำกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น คีย์บอร์ด Ducky รุ่นพิเศษนะ ที่เป็น แพลตฟอร์มของ Shine 4นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ Shine 4ธรรมดา มันคือ Shine 4มีเกี๊ยว <laughs> ไม่ใช่นะครับ มันคือ Shine 4 69 Fire Edition นะครับ ก็มาดูกันตรงนี้เนี่ย มีคนบอกว่า เอ้ยพี่มาร์ทมัน Ducky นี่ทำไมทะลึ่งจังเลย ออกเลข 69 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเปล่านะครับ ไม่ได้ทะลึ่งอะไรเลยนะครับ ก็คือเลข 6 เนี่ยมันมาจากคำว่า มี6 light zone นะครับ6 light zone คืออะไร ก็จะมีโซนที่1นะครับ จะเป็นมี LED สี หรือสี red คือสีแดงนะครับ แล้ว green คือสีเขียวนะครับ แล้วก็เมื่อโซนนี้เนี่ย เมื่อ2สีเนี่ยผสมกันเนี่ยจะได้ออกสีเป็นส้มๆนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือจะเป็นโซนที่เป็น yellow blue นะครับ ก็คือเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินสีฟ้านะ พอผสมกันเนี่ยสีมันก็จะออกแบบประมาณบานเย็นบานเย็นนะ พอเราแบ่งเป็น2โซนอย่างเงี้ยแล้วผสมกันเนี่ยมันก็ถือว่ามี6สีนะครับ ก็คือเป็นเลข6นำหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็เลข9ตามหลังนี่มันคืออะไร เลข9ตามหลังก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสวิตช์ที่เป็น mechanical switch ของ Cherry นะครับ อยู่ 9 แบบนะครับ ก็คือจะมีเป็น linear gray green switch blue switch brown switch tactile gray white แล้วก็ black แล้วก็ red แล้วก็ mute white นะครับ โดยที่ในแต่ละสีเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นโซนนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่มาร์ทจะถอดมาให้ดูนะ แล้วก็ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมาดูที่ ของที่ให้มาก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีคีย์บอร์ดให้นะ แล้วก็มีเป็นตัวครอบนะครับ ตัวฝาครอบของคีย์บอร์ดกันฝุ่นเข้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นสวิตช์ตัว WASD นะครับ WASD สำหรับชาว FPS นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นตัวของสาย USB นะครับ สาย USB นี้ ทำดีขึ้นมานะเมื่อก่อนอะรุ่นแรกๆเลยนะ มันจะเป็น หัวเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะ แต่ว่ารุ่นหลังอะพี่ไม้ก็เคยบ่นไปกับทางผู้แทนจำหน่ายนะ ไม่รู้ว่าเขาฟังพี่มาร์ทหรือเขาฟังคนอื่นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นหัวเนี่ยเป็นชุบทองแล้วนะ ก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีสายรัดให้ด้วย สายรัดเนี่ยเป็นรูป Ducky เลย น่ารักเชียวนะครับ โอเค ต่อมาก็จะมี key puller key puller เป็นแบบดีๆหน่อยนะ จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็เป็นด้ามพลาสติกนะ ตัวนี้ก็ แถมมาให้ด้วยใช้ได้เลยทีเดียวเชียว แล้วก็ต่อนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแผ่นที่เขียนว่าที่เป็นบอกนะครับ เป็น light zone แล้วก็เป็นcolor chart สำหรับสวิตช์นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันนะครับ แต่ใบรับประกันตัวนี้ไม่ได้ใช้นะบ้านเรา ก็คือดูจากสติ๊กเกอร์วอยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมเก็บกล่องนะ ไม่มีกล่องนี่รู้สึกว่าเคลมไม่ได้นะครับ โอเค ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือเนี่ย <laughs> หลายคนก็บอกไม่อ่านนะ พี่มาร์ทก็ชอบเล่นมุกในแกะกล่องของพี่มาร์ททุกคนนะ ทุกทีนะว่าไม่ต้องอ่านกันหรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเลยไม่รู้ว่าตัว Ducky เนี่ยมันมีพวกฟังก์ชันไฟเนี่ย บางคนซื้อมาตั้งนานนะยังใช้ฟังก์ชันไฟไม่เป็นเลย แล้วพี่มาร์ทบอกเฮ้ยไปดูคู่มือดิบอกโอ้พี่ขี้เกียจอ่านอะไรเงี้ย มาร์ทก็แบบ ไม่รู้จะยังไงนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไงเนี่ยไอ้พวก shortcut ไฟอะไรเงี้ยเดี๋ยววันหลังมาสอนให้นะ แต่ว่าคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปนะครับ โอเค ต่อของที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูต่อว่าหน้าตาของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นยังไง หน้าตาคีย์บอร์ดของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Ducky Shine 4 นะครับ ที่ หน้าตาอย่างนี้แหละ แล้วก็ผิวเนี่ยมันจะเป็นผิวคล้ายๆเหมือนอลูมิเนียม brush นะครับ แต่ว่าพี่มาร์ทลองจับดูเนี่ยหน้าตามันเหมือนอลูมิเนียม brush นะเหมือนสเตนเลสเอ้ยเหมือนอลูมิเนียมนะ เอามาขัดให้เป็นเส้นๆนะ แต่พอจับของจริงพี่มาร์ทว่า มันเหมือนพลาสติกนะ ไม่น่าใช้อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ตัว Space Bar นะครับ ก็จะเขียนว่า 69 นะครับ ก็จะมีเขียนเลยว่า 69 นะครับ เดี๋ยวพี่มาร์ทแกะให้ดู แล้วก็มีรูปไฟ มีเป็นรูปไฟนะครับ เป็นเปลวไฟอยู่ด้านข้างนะ แล้วก็มี Ducky ยิงเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนอกจากนั้นเนี่ยตรง backplate นะครับ backplate ของตัว backplate ก็คือ ตัวเหมือน plate รองด้านล่างที่แบบเหมือนมันปิดไม่เห็นวงจรนะ ก็จะเป็นสีขาวนะ ก็ตรงนี้พี่มาร์ชชอบนะ พี่มาร์ชว่าสีขาวอะ work เพราะว่า 1มันดูสะอาดดีนะครับ 2ก็คือ มันดูแบบว่า เรียกว่าไงดีอะมันดูแบบว่าเวลาแสงมันออกอะมันช่วยสะท้อนแสงให้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ โอเค มาดูที่ keycap นะครับ keycap เนี่ยพี่มาร์ทลองแกะมาดูเนี่ย ดูแล้วมันเป็น แบบ single shot นะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ แต่เดาว่าน่าจะเป็นพวก ABS นะ เป็น ABS แบบใสๆนะครับ แล้วก็มาพ่นสีนะครับ แล้วก็เจาะ แล้วก็เอาเลเซอร์ยิงเจาะในส่วนของตัวอักษรออกนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องความทนทานเนี่ย ถ้าพูดถึงโดยทั่วไปนะครับ ก็บอกตรงว่า ก็ทนนะ ตัวหนังสือมันไม่น่าเลือนหรอก ไม่น่าเลือนง่ายๆ แต่ว่ายังไงก็ยังเป็นรองพวก double shot นะครับ ก็ ไม่เป็นไร พวกใครอยากได้ double shot ก็ซื้อแยกกันนะ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ตรงส่วนของปุ่มเนี่ยก็จะมีในตรง Escape อะครับ ก็จะเป็นรูปเครื่องหมาย 69 ด้วยนะครับ ก็สวยดี นะ โอเค หน้าตาก็จะมีประมาณนี้